สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในรายการ
กริมโฮอยู่ที่ไหน
Tan za TV ซึ่งวันนี้เราก็จะมา
ผมไม่รู้ โจเดฟช่างเป็นคนที่โกหกได้ห่วยแตกที่สุดฉันก็บอกเดฟตั้งหลายครั้ง
สอนทำแบบนี้นะ
จะเอาเด็กแกคืนไหม
เราจะมา เขาเรียกต้อง เตรียมของไว้เรียบร้อยก่อนนะไม่งั้นมันจะเกิดอะไรแบบ
ฉันชอบกินและทิ้งถ้วย
แปลกๆนิดนึงอะแปลกประหลาดผิดคนผิดมนุษย์นั่นเองนะ โอเคเราจะมาสอนทำแบบนี้ชึบ ชึบแล้วก็ ชึบ
เข้ามาทำอะไรในนี้เหรอ
เอ้ยเจอผิด
เขามาถึงกับพยายามจะฆ่า
คำของมันไม่ได้ชี้ทางเหนือ
เหรอแล้วของคุณล่ะ ฮะคุณไม่ได้เปิดออกบอกความจริงผมทั้งหมด
โฮ้ย
ไอ้หมอนั่นน่ะมันเรียกผมว่าพรามเมริเนียนผมจะทราบมันคืออะไร ผมจะไม่ทำอะไรอีกแล้วทั้งนั้น จนกว่าคุณจะจริงใจเปิดอกเล่าทั้งหมดว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ และพายที่อยู่ในกริมโฮล
โอเคแล้วก็มีแล้วก็
มอร์แกน่า
นี่ แป๊บนึงนะเราขอ
ช่วยปลุกให้คนหน้าตาขี้เกะในส้วมห้องที่สามให้ทีสิ
เปลี่ยนแป๊บ
แม่ขวัญอ่อนซะจริง มอร์แกน่า นางกำลังวางแผนเตรียมทำพิธี ปลุกวิญญาณ เพื่อ
โอเคนะก็มา
จอมเวทมอร์แกเนียนทั้งหมดที่ตายไปแล้วและทำให้มนุษย์ตกเป็นทาสของมัน
ทำกันต่อเลยเอาน้ำเทไปมันจะเกิดอย่างนี้ใช่ไหม
แปลว่าออกจากยาแม่มดตัวนี้แล้วข้างในยังมีตุ๊กตาตัวอื่นที่เป็นนางมารร้ายตัวแม่ที่สุด
นางอยู่ในตัวในสุด
แล้ว มันเกี่ยวอะไรยังไงกับไอ้ที่เรียกว่า พรามเมริเนียนน่ะ
เมอร์ลินมีทั้งหมด3 คน ฉันคือหนึ่งในนั้น
คุณกับเมอร์ลินเป็นศิษย์อาจารย์กันเหรอ
อาจารย์ร่ายมนต์ให้ศิษย์ไม่แก่เฒ่า จนกว่าจะพบจอมเวทที่สืบทอดพลังของอาจารย์ รับช่วงแหวนมาก่อน
อ่าฮะ
บางส่วนในตัวเธอไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มีสายโลหิตร่วมกับเขา
กับเมอร์ลินนี่นะ
ชัดนะแล้วทำไมมัน30 ฝ่าเองวะ
คนสำคัญเกิดมาด้วยฟ้าลิขิตนี่คือลิขิตของเธอ
โอเคนะเราก็จะ
เมอร์ลินบอกว่า
ตรงนี้มันอุดไม่ได้
มีเพียงผู้เดียวที่มีบุญญาเพียงพอจะสังหารมอร์แกน่าให้สิ้นชีพคือพรายเมอร์ลิเนีย
อุดไม่ได้ อุดไม่ได้ก็ช่างมันเถิด โอเคอุดไม่ได้ก็ช่างมันเถิด
แล้วผมเกิดมากอบกู้โลก สงสัย ผมคงไม่มีศักยภาพเพียงพอ
คิดว่าฉันสอนเวทมนต์ให้เธอเพื่อไปรับจ้างโชว์ตามงานเลี้ยงอย่างนั้นเหรอ ทันทีที่ก้าวเข้าในวัฏฏะนี้ฉันบอกว่าไม่อาจถอนตัวกลับเธอปฏิญาณแล้ว นานกว่าพันปีที่ฉันตามหาเธอ สู้กับทัพมอร์แกเนียนปกป้องกริมโฮเธอต้องปลดฉันจากภาระนี้ เธอจะต้องก้าวขึ้นเป็นพรายเมอร์ลิเนียน นี่ไม่ใช่คำขอ นักศึกษาคนหนึ่งจะตกวิชาของฉันขอดูประวัติเขาหน่อย
ก่อนอื่นผมต้องขอดูบัตรประจำตัวของอาจารย์ก่อนนะครับ
เธอไม่จำเป็นที่จะต้องขอดูบัตรประจำตัวของฉันก่อนหรอก
ผมไม่จำเป็นต้องขอดูบัตรประจำตัวของอาจารย์ครับ
เขาใช้มุกเดียวกับเรื่อง Star Wars
ได้แล้วครับ เขามีห้องแลบที่ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษ
เหรอ
โอเค
โอเค ว่าแต่ จะรู้ได้ไงว่าผมสำเร็จแล้วอ่ะ ได้เป็นพรามเมลิเนียน
พรามเมลิเนียนจะมีพลังอำนาจสูงมากอยู่ภายในร่าง จนไม่ต้องพึ่งแหวนในการร่ายเวทมนต์ทำงั้นได้เมื่อไหร่ คือพร้อมจะคว่ำโมแกน่า
อ๋อแท้งนี่มันโผล่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
โอเคเราก็ต้องทำอย่างนี้นะถึงจะได้
ขอให้เป็นข่าวดีเถอะ
ภาพแผนภูมิอาคมรวมร่าง ผสานสองดวงวิญญาณเข้ารวมไว้ในร่างเดียว เท่าที่เคยเห็นมีจอมเวทคนเดียวที่สามารถรวมสองวิญญาณมนุษย์ในร่างเดียวได้
แล้วเอาเจ้าแท้งมาเพื่อ
ก็ใช้ฝึก
หมายความว่าคุณจะรวมวิญญาณกับแท้งเหรอ
โอเคเราได้ประมาณ แบบนี้
ใช่ แต่ว่าดูไปแล้วฉันไม่แน่ใจว่าคิดถูกหรือ
ไม่นะ เอาเวรกรรมอ๋อคือ เบกกี้กำลังจะแวะมาซึ่งตอนนี้บนพื้นยังเจิ่งไปด้วยน้ำอัดลมขอพักทำความสะอาดก่อน
นายยังฝึกไม่เสร็จเลยนะ
วาทาซ่าคือผมรอมา10 ปีเพื่อที่จะ เจอผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหนึ่ง รู้ไหมว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงอะฮะ
ฉันกลับมาก็ตั้งใจฝึกแล้วกัน
โอเค เราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ เราก็คุณจะตกแต่งเป็นอะไรก็ เชิญตามสบายนะ
เหนียวหนึบอย่างนี้
โอเค เราก็จะมาตกแต่งด้วยนี้
เฮ้ยไม่ทันแน่
โอเค เราจะทำเป็นแบบ
ดู
มันคือน้ำโพอาเซน
ขอบใจซึ้ง
นี่ขึ้นโอ้ย คนกับคนไร้อย่างกันแล้ว
เยี่ยม
ทำอย่างนี้ โอเค ทำอย่างนี้เสร็จแล้วแล้วก็เป็นอ้อมสิน โอเคเราก็ได้ประมาณแบบนี้แล้วเนาะโอเค ถ้าเกิดใครชอบก็ กดไลค์ถ้าเกิดใครอยากติดตามว่า Tan za TV จะมาสอนสร้างอะไรอีกก็กด subscribe ด้วยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านบ๊ายบายไปแล้วนะ